ไปยายฟ้าเราไปกันเถอะ
เอ้าแม่กับป้า ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ จะไปไหนกันเหรอ
พอดีว่าแม่จะไปในเมืองนะปอน แกรู้ไหมว่าเงินเวรคืนที่ดินน่ะออกเลยนะลูกมีหนำซ้ำยังออกตั้ง2 ล้านเนี่ยแม่กับป้าก็เลยกะว่าจะเอาไปให้พี่น็อตพี่ชายแกน่ะ
แล้วถ้าแม่เอาไปให้พี่น็อตหมด แม่จะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะครับ
พอดีว่าแม่กับป้าพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างนิดหน่อยนะลูก
แล้วเงินเวรคืน2 ล้านล่ะครับแม่
แม่ว่าจะให้พี่ตองกับพี่น็อตคนละล้านไง
เออ เรากะว่าจะไปเยี่ยมพี่ชายแกหน่อยเราไม่ได้เจอพี่ชายแกมาต้องนานแล้ว
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขับรถไปส่งครับ
ไม่เป็นไรปอนแม่กับป้าไปได้อยู่ลูก
ก็ได้ครับ งั้นเอาร่มไว้นะครับ อากาศมันร้อน
ขอบใจมากนะลูก
เอ้า แม่กับป้าสวัสดีครับ มาหาผมถึงที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
น็อตลูก น็อตไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วนะลูกแม่ก็เลยเอาผักกับมะนาวมาให้น็อตไง ตอนน็อตเด็กๆน่ะน็อตชอบกินผักมากเลยนะลูก
ครับผมขอบคุณมากครับงั้นแม่กับป้าเข้ามาในบ้านก่อนสิครับ
เดี๋ยวค่ะ นี่มันโซฟาใหม่ของตองนะคะ จะมานั่งได้ยังไงอะถ้านั่งแล้วเปื้อนขึ้นมาเนี่ยซื้อใช้ให้ตองด้วยนะคะ
ตองพูดแบบนี้ได้ยังไงนี่แม่กับป้าพี่นะ
น็อตไม่เป็นไรหรอกลูกแม่กับป้ากินก็ได้
แม่กับป้าหิวไหมครับเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวมาให้กินครับ
เออน็อตไม่เป็นไรหรอกลูกป้ากับแม่แกยังไม่หิวหรอก
พี่ก็ได้ยินแล้วนี่ แม่กับป้าเขาบอกว่าเขายังไม่หิวนะ
ไหนๆแม่กับป้าก็นั่งรถมาตั้งนานน่าจะเหนื่อย งั้นเอาแบบนี้ไหมครับงั้นคืนนี้ก็นอนค้างที่นี่เลยครับเดี๋ยวผมไปจัดการห้องให้
ไม่ได้ค่ะ ตองไม่ให้ใครนอนที่นี่ทั้งนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่ามานอนแล้วทำห้องตองเลอะเทอะขึ้นมาจะทำไง
น็อตไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวแม่กับป้านอนโซฟาก็ได้
โซฟาก็ไม่ได้ค่ะ
นี่ตอง ตองพูดแบบนี้มันมากเกินไปแล้วนะนี่แม่กับป้าพี่นะ
วันนี้จะไม่มีใครได้นอนที่นี่ทั้งนั้นละค่ะ
แม่กับป้านั่งก่อนครับ ผมบอกแม่กับป้ากี่ครั้งแล้วครับ ว่าอย่ามาอยู่ที่นี่บ่อยๆ ถ้าจะมาเนี่ยทำไมไม่โทรบอกผมก่อนล่ะครับ
น็อต น็อตไม่ได้กลับบ้านหลายปีแล้วนะลูก แม่กับป้าคิดถึงน็อตไง พวกเราแค่อยากเจอน็อตแค่นั้นนะลูก
นี่ก็เจอแล้วไงครับ เจอแล้วถ้าไม่มีอะไรจะพูดกับผมเนี่ยแม่กับป้าก็กลับไปได้แล้วครับ
เยฟ้า งั้นเรากลับบ้านเรากันเถอะไป
เดี๋ยวก่อนครับ เอานี่กลับไปด้วยครับ
แม่กับป้ากลับมาเร็วจังเลยนะครับ ได้เจอพี่น็อตไหมครับ
เจอสิลูก
แล้วทำไมพี่น็อตไม่พาไปเที่ยวเล่นไหนหรอครับ
ปอน เงิน2 ล้านน่ะแม่ยกให้ปอนหมดเลยนะลูก แม่จะไม่ให้น็อตแม้แต่บาทเดียวเลย
ขอบคุณครับ
แม่คะ ป้าคะ คือเราสองคนได้ยินมาว่าเงินเวนคืนน่ะได้มาแล้วใช่ไหมคะ
ได้มาแล้ว รวมๆกันแล้วก็น่าจะประมาณ2 ล้านนะตอง
ถ้าอย่างนั้น แม่ก็เอามาให้พวกเราสิครับ คือเมื่อกี่วันก่อนเนี่ยผมกับตองเพิ่งไปดูบ้านใหม่พอดีเลยครับ
คงไม่ได้หรอกน็อต เพราะว่าเงินส่วนนั้นน่ะ แม่ยกให้น้องชายแกไปหมดแล้ว
แม่ ป้า นี่ <laughs> มันหมายความว่ายังไงอะคะปอนเนี่ยเป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยงนะคะ พี่น็อตต่างหากพี่น็อตเขาเป็นลูกแท้ๆของแม่แล้วก็เป็นหลานแท้ๆของป้านะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งปอนมันก็เป็นเจ้าของกิจการมีกิจการเป็นของตัวเองแล้วอะกับอีกเงินแค่เนี้ยคงไม่สนใจหรอกมั้ง
นี่มันเงินของพวกฉัน พวกฉันจะให้ใครอ่ะมันก็เป็นเรื่องของพวกฉัน สมัยที่แกเด็กๆอ่ะฉันมีอะไรดีๆฉันก็ให้แกหมด
น็อต แกจำได้ไหม ตอนนั้นลูกของแม่2 คน สอบติดมหาลัยพร้อมๆกัน แต่น้องชายแก เป็นคนเสียสละ ออกมาทำงานหาเงิน ส่งแกเรียนจนจบมหาลัยนะน็อต แล้วอีกอย่าง บ้านที่พวกแก2 คนใช้แต่งงาน มันก็เป็นเงินของน้องแก ที่ได้มาจากทำงานน่ะน็อต แกแต่งงานกี่ปีแล้ว แต่แกเคยกลับมาหาพวกเราบ้างไหม มาถามไถ่พวกเราบ้างไหมลูก ว่าครอบครัวเราเป็นยังไง แล้วแม่กับป้าอุตส่าห์ไปหาแกถึงกรุงเทพ แต่แกละน็อต แม้แต่น้ำแก้วยังไม่มีเลย
ใช่ ฉันอุตส่าห์เก็บผักที่พวกฉันปลูกเองไปให้แกแต่แกกลับมาบ่นพวกฉัน ว่าพวกฉันตัวเหม็นแต่งตัวสกปรกใส่เสื้อผ้าก็ลุงลังไปหมดพวกฉันน่ะแต่งตัวสะอาดจะตายแต่เสื้อผ้าพวกฉันมันเก่ามันก็เลยดูเป็นแบบนี้แต่ที่จริงแล้วเสื้อผ้าของฉันกับแม่แกสะอาดกันมากเลยนะ
แม่กับป้าใจเย็นๆก่อนนะครับ พี่น็อตเงินเวรคืนเนี่ยได้เงินมา2 ล้านบาทใช่ไหมครับงั้นเอางี้ดีไหมพี่เอาไป500,000ผมเอามา500,000ส่วนอีก1 ล้านเนี่ยก็เก็บไว้ให้แม่กับป้าใช้ในยามจำเป็น พี่เห็นด้วยไหมครับถ้าพี่เห็นด้วยเนี่ยผมให้พี่ก่อนเลย500,000ครับ
500,000เหรอ แล้วทำไมพวกเราสองคนต้องได้แค่500,000ด้วยอะ แล้วอีกอย่างนะแม่กับป้าเนี่ยเขาอายุเยอะแล้วนะเขาจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีกันเงินเนี่ยเขาจะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้นมันไม่จำเป็นหรอก
แล้วสรุปพี่จะเอาเงินไหมครับ
ไม่ต้องแล้วเงินนี้ไม่ต้องให้ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันกับแม่แกตกลงกันแล้วว่าจะเอาเงินก้อนนี้ให้ใครดี
ป้าครับ ผมต้องการเงินก้อนนี้จริงๆนะครับ คือบ้านหลังใหม่ที่ผมจองเอาไว้เนี่ยมันต้องวางเงินครับถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะผมต้องโดนยึดมัดจำแน่
ตอนที่แม่กับป้าต้องการความช่วยเหลือจากแก แต่แกไม่มีเลย ที่จะลงมาช่วยเหลือพวกเราอ่ะ แต่พอรู้ข่าวว่าแม่มีเงิน ถึงกับวิ่งแจ้นมาหาถึงที่เลยเหรอ
แม่คะ แม่อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ
ผมคิดว่าพวกพี่สองคนอ่ะกลับไปก่อนดีกว่าไหมครับจะได้ให้แม่กับป้าเขาพักผ่อนแล้วเราค่อยคุยกันทีหลัง
ๆนี่แกกล้าไล่พวกเรางั้นเหรอฮะ เงินก้อนเนี้ย ฉันมีสิทธิ์ได้มากกว่าแกอีก
น็อต ที่ผ่านมาแม่เลี้ยงน็อตให้เป็นคนดีนะลูก ไม่เคยสั่งเคยสอนให้น็อตเห็นแก่ตัวแบบนี้เลยนะ
เยฟ้า เราสอนเด็กๆผิดไปหรือเปล่า
ก็ได้ครับ ถ้าแม่จะเอาเงินก้อนนี้ให้กับมันจริงๆก็ตามใจแม่กับป้าเลยงั้นต่อไปเนี้ยก็ไม่ต้องติดต่อมาหาพวกเราอีก แต่ตองกลับ
แล้วแม่จะต้องเสียใจค่ะที่แม่ทำแบบนี้กับพวกเรา
ป้าครับแม่ครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
พี่นิดโดนฝนไป2 คืนนี่ยอดงามเชียว
ใช่ จริงๆด้วยยายฟ้า
อืม
แม่ครับป้าครับผมซื้อของมาฝากครับ
โอ้ยปอนขอบใจมากนะลูก จะว่าไปแล้วบ้านเราถึงจะเล็กแต่ก็อบอุ่นดีนะปอนนะ
ใช่ เราอยู่กับคนที่เรารัก ดีกว่าเราอยู่กับคฤหาสน์ใหญ่ๆที่ไม่มีความสุขเลย มีแต่ความเย็นชา น่าเบื่อจะตาย
แม่ครับ ป้าครับ
น็อตลูก น็อตมายังไงอะ แล้วตองล่ะ
แม่ครับ ตอนนี้ ผมกับตองเราเลิกกันแล้วครับ เหตุการณ์ในวันนั้นน่ะ ผมได้คิดทบทวนแล้วครับ คือ ผมต้องขอโทษ แม่กับป้ามากเลยนะครับ ผมผิดไปแล้วอะครับแม่
พี่น็อต ลุกขึ้นเถอะครับ
แม่ครับ ผมเพิ่งเข้าใจครับ ว่าความรักในครอบครัว มันมีค่ามากกว่าเงินทองเป็นล้านเท่า แม่ช่วยให้โอกาสผม ให้ผมได้เป็นลูกที่ดีสักครั้งได้ไหมครับ
น็อตลุกขึ้นเถอะลูก ไม่ว่าลูกคนนี้จะเป็นยังไง แม่ก็ยังรักลูกเสมอนะลูก
น็อต ยังไงอะพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ยังไงป้ากับแม่ก็ต้องให้อภัยแกอยู่แล้ว
พวกเราจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่แหละสิ่งที่เป็นค่ามากที่สุด
ถ้างั้นวันนี้ น็อตอยู่กินข้าวกับแม่นะลูกนะ วันนี้แม่จะทำแกงส้มที่ปอนชอบแล้วก็ใส่ผักเยอะๆที่น็อตชอบนะลูกนะ
ดีเลยยายฟ้างั้นเราไปทำกับข้าวกินกันเถอะนะ
วันที่ลูกหลงผิดไป เราก็ต้องให้โอกาสให้เวลา ให้เขาได้คิดไตร่ตรองด้วยตัวเอง